นะคะ วันนี้ครูจะมา สอนเรื่องเวลานะคะ แล้วก็การสร้างนาฬิกานะคะ การทำนาฬิกานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาสร้างหน้าปัดนาฬิกาก่อนนะคะครูจะใช้ชามด้วยนะคะ วาดให้เป็นรูปวงกลมนะคะ ก็จะได้วงกลมนะคะ พอได้หน้าปัดนาฬิกาเสร็จแล้ว เราก็จะมาแบ่งนะคะ มาแบ่งตัวเลขนะคะ เราใส่จุดตรงกลางก่อนนะคะ ข้างบนเราก็ขีดไว้1ขีดนะคะ ข้างล่าง1ขีด นะคะ ซ้ายขวาอย่างละขีดนะคะ ข้างบนก็จะเขียนเลข12ไว้นะคะ ข้างล่างเลข6นะคะ ขวามือของเราเป็นเลข3นะคะ ซ้ายมือเป็นเลข9นะคะ เราก็จะแบ่ง ย่อยๆออกมานะคะ แล้วก็เติมตัวเลขนะคะ ช่องนี้ก็แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็เติมเลข1กับเลข2ลงไปนะคะ อันนี้ก็มาแบ่งให้เท่ากันอีกนะคะ แล้วก็เติมเลข4กับเลข5ลงไปนะคะ ช่องถัดไปก็แบ่งให้เท่าๆกันอีกนะคะ อย่างละ2ช่องนะคะ เติมเลข7กับเลข8ลงไป นะ ต่อไปเหลือช่องหนึ่งก็แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ ก็เติมเลข คืนนะคะ กลางวันนะคะ ก็จะเป็นนะคะ 17 นาฬิกานะคะ 7 นาฬิกาหรือนะคะ หรือ 5 โมงเย็นนะคะ กลางคืนนะคะ กลางคืนก็จะเป็นนะคะ 5 นาฬิกานะคะ 5 นาฬิกาหรือนะคะ ตี 5นะคะ โอเคนะคะ ก็จะได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ